การโจมตีอาคารรัฐบาลในกรุงเคียฟของรัสเซียไม่ได้แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่จะยุติสงครามด้วยการทูตอันตรายของสงครามใดๆอยู่ที่โอกาสที่จะบานปลายรัสเซียกำลังทำให้ความขัดแย้งรุนแรงขึ้นประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าการกระทำเช่นนี้สามารถนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายจนควบคุมไม่ได้นั่นคือเหตุผลที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังพยายามหยุดยั้งสงครามครั้งนี้ ปูตินชูสันติภาพเร่งผลิตขีปนาวุธ 2,500 ลูกรัสเซียปล่อยโดรนเกือบพันลำลุมถล่มกรุงเคียฟ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียเมื่อวานนี้นะครับสิ่งสำคัญของเหตุการณ์เมื่อวานก็คือมันมีเหตุการณ์ไปโจมตีอาคารรัฐสภานะครับของทางฝั่งยูเครนจนทำให้เกิดไฟไหม้ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกนะครับในการเริ่มต้นสงครามที่สร้างความเสียหายให้แก่อาคารของคณะรัฐมนตรีของยูเครนซึ่งจากภาพที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับเราจะเห็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากห้องห้องหนึ่งของอาคารรัฐสภานะครับซึ่งก็จะเห็นเศษสายไฟเพดานที่มันหล่นลงมานะครับรวมถึงมีรายงานการใช้เฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับในการดับเพลิงทั้งคืนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานรัสเซียมีการใช้โดรนและขีปนาวุธในการโจมตียูเครนเมื่อวานนี่แหละครับและจำนวนการใช้งานนี่แหละครับซึ่งถือว่ามากเป็นประวัติการณ์เหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์เมื่อวานมีการโจมตีใช้โดรนมากถึง805 ลำนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวเลขทะลุ800 ลำในการใช้โดรนโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวขณะเดียวกันเมื่อวานมีการใช้ขีปนาวุธอยู่13 ลูกเป็นขีปนาวุธล่อน อิสคันเดอร์เค9ลูกซึ่งก็จะยิงมาจากทางฝั่งแคว้นไครเมียนะครับเน้นการโจมตีที่ภูมิภาคโอเดสซานะครับขณะที่อิสคันเดอร์4ลูกนี่แหละครับยิงมาจากพื้นที่เบลโกรอดนะครับ4ลูกนี่แหละครับมันไปทำความเสียหายให้กับเมืองหลวงโดยเฉพาะกรุงเคียฟท่านผู้ฟังครับผลการโจมตีเมื่อวานจากมีการใช้งานทั้งโดรนและขีปนาวุธ818 รายการนี่แหละครับผลปรากฏว่าเมื่อวานนี่แหละครับขีปนาวุธ9ลูกสามารถฝ่าระบบป้องกันภัยอากาศมาได้มันก็มีอิสคันเดอร์ M 4ลูกอิสคันเดอร์ K 5ลูกและโดรนอีก56ลำที่มันทะลุทะลวงดูเหมือนอาคารรัฐสภานี่แหละครับมันจะถูกโดรนไปทำลายนะครับถ้าเป็นขีปนาวุธอิสคันเดอร์ M นี่แหละครับมันจะมีความเสียหายมากกว่านี้นั่นหมายความว่ารัสเซียยังยั้งไมตรีอยู่นะครับมีการใช้โดรนในการโจมตีอาคารรัฐสภาเขานั้นแต่ถ้าเผื่อไปเจอลูกถ้าเป็น ขีปนาวุธอิสคันเดอร์เอ็มสักลูกนี่แหละครับอาคารรัฐสภาอาจจะต้องถล่มพังทลายลงมาก็เป็นไปได้สถานการณ์เมื่อวานมีผู้เสียชีวิต12รายบาดเจ็บ60คนนะครับอาคารเสียหาย80หลังท่านผู้ฟังครับแนวทางการโจมตีของรัสเซียเมื่อวานนี่เลยครับมันทำให้มองเห็นแล้วนะครับว่าการโจมตีอาคารรัฐบาลในกรุงเคียฟของรัสเซียนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ารัสเซียไม่มีความต้องการที่จะยุติสงครามด้วยการทูตเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ลักษณะสงครามแบบนี้โอกาสที่มันจะบานปลายนี่แหละครับมันก็จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นมันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าประวัติศาสตร์ของโลกเราเนี่ยแหละครับความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นก็เกิดจากการกระทำที่มันบานปลายจนควบคุมไม่ได้นี่แหละครับนั่นกลายเป็นเหตุผลสำคัญเหตุผลหนึ่งที่ทรัมป์นี่แหละครับพยายามที่จะเข้ามานะครับมีบทบาทในการจะทำให้สงครามยุติลงท่านผู้ฟังครับแม้ว่าทรัมป์นี่แหละครับจะยังไม่ แสดงปฏิกิริยาในการที่จะกดดันรัสเซียมากกว่านี้สิ่งสำคัญส่วนหนึ่งนั่นก็เพราะว่าทรัมป์ต้องการคงไมตรีไว้กับปูตินนี่แหละครับเพื่อว่าจะทำให้การเจรจาสงครามมันยุติลงได้เพราะว่าถ้าเผื่อไปเล่นไม้แข็งนี่แหละครับมากเกินไปมันอาจทำให้ความขัดแย้งของบุคคลทั้งสองนี่แหละครับมันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้นและนั่นอาจนำมาถึงหายนะของโลกเราถ้าเผื่อทั้งสองคนนี่แหละครับไม่สามารถพูดคุยกันได้รวมถึงการที่รัสเซียดูเหมือนหันไปจูบปากกับจีนสีเจิ้นผิงโดยมีอินเดียนะครับเป็นหุ้นส่วนสำคัญ ภายหลังเหตุการณ์ที่เกิดการประชุมที่เชียงไฮ้นี่แหละครับมันกำลังทำให้แนวทางของทรัมป์นี่แหละครับต้องปรับเปลี่ยนบทบาทเหมือนกันก่อนหน้านี้ถีบหัวส่งนาโต้นะครับทำให้ดูเหมือนอเมริกากับนาโต้นี่แหละครับดูเหมือนไม่ลงรอยกันสถานการณ์ต่อจากนี้ไปเราจะเห็นทางฝั่งของทรัมป์อเมริกาและนาโต้ชาติตะวันตกนี่แหละครับมีความกลมเกลียวกันมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆที่ทั้งสองเนี่ยครับจะทะเลาะกันเพราะนั้นตอนนี้มันก็เลยทำให้แนวทางของอเมริกาโดยการนำของทรัมป์และชาติสมาชิกนาโต้เนี่ยครับดูเหมือนมันอยู่ในเส้นทางเดียวกันมากขึ้นหลังจากที่ใช้นโยบายภาษีทำให้เกิดความขัดแย้งไปทั่ว ท่านผู้ฟังครับมันก็เลยทำให้มีรายงานนะครับว่าทรัมป์ตอนนี้กำลัง
Well, I would say they're going to be in trouble.
จะเพิ่ม มาตรการ คว่ำบาตรระดับที่ 2 ระดับที่ 3 ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำขู่ของทรัมป์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้า
We'll let them know about that. We heard that happen, but it wasn't really over. Not like they described.
นี้
But I would say in general, if they do that, you have a choice of doing anything.
คำขู่ที่เขา ออกมาเนี่ยเลยครับซ้ำ แล้วซ้ำเล่านั้นดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วก็ถูกระงับไว้
If they fly
ทุกที
in a dangerous position, I would say they would do it.
โดยถึง เหตุการณ์ล่าสุดด้วยสถานการณ์ที่ ทำให้ทรัมป์นี่แหละครับ
You or your captains can make a decision as to what they want to do.
ต้อง รวมหัวกับ ชาติ ยุโรปชาตินาโต้ในการที่จะเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรเฟส2นี่แหละครับตอนนี้มันก็อยู่ที่แนวทางแล้วแหละครับว่าไอ้เฟส2ที่ว่า
Say it.
มานั้น
Well, I don't want to talk about that, but if they do put us in
มันจะอยู่ในระดับ ความเข้ม ข้น ขนาดไหน
a dangerous position, they'll be shut down.
อเมริกาและ ยุโรปนะครับอาจจะใช้
Thank you very much, everybody. So we're going to now cover
นโยบาย รีดภาษี
กับบรรดาชาติที่ซื้อน้ำมันรัสเซียเป็นด้านหลัก โดยเฉพาะตอนนี้หนักๆก็จะเป็นอินเดียนี่แหละครับซื้อน้ำมันมากที่สุด และตอนนี้มีจีนกำลังจะเพิ่มปริมาณการซื้อน้ำมันนะครับจากทางฝั่งรัสเซียมากขึ้น ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้รวมถึงกรณีที่ชาติยุโรปนี่แหละครับไปซื้อน้ำมันจากอินเดียที่กลั่นเสร็จแล้ว กลายเป็นว่ายุโรปนี่แหละครับก็เพิ่มความช่วยเหลือรัสเซียมากขึ้นเข้าไปด้วยขณะเดียวกันมี2ชาติในสมาชิกนาโต้ก็คือบัลแกเรียกับฮังการีนี่แหละครับกลายเป็นชาตินาโต้2ชาติที่ยังซื้อก๊าซธรรมชาติและซื้อน้ำมันจากรัสเซียหากสถานการณ์ล่าสุดที่การไปโจมตีท่อกลั่นน้ำมันดุชบานี่แหละครับมันกำลังทำให้2ชาตินี้แหละครับอาจจะต้องลดการพึ่งพาน้ำมันจากรัสเซียลงและดูเหมือนทรัมป์นี่แหละครับข่มขู่2ชาตินาโต้2ชาติทั้งบัลแกเรียและฮังการีเลยแหละครับว่าถ้าเผื่อยังแข็งขืนนี่แหละครับชาตินาโต้อาจจะขับ2ชาตินี้ออกจากการเป็นสมาชิกโดยมีเยอรมันนี่แหละครับตอนนี้เริ่มเสียงดังในเรื่องของการที่จะกดดัน2ชาติเหล่านี้ ท่านผู้ฟังครับแต่ดูเหมือนว่าแนวทางสันติภาพที่สะท้อนออกมาจากทางฝั่งรัสเซียนั้นดูเหมือนมันจะตรงกันข้ามกันวันผู้ฟังครับดูมันมีรายงานจากทางสื่อของรัสเซียนี่ครับมีการประกาศนะครับว่ารัสเซียจะผลิตขีปนาวุธความแม่นยำสูงให้ได้ 2,500 ลูกในปี 2568 ซึ่งครอบคลุมทั้งขีปนาวุธล่อนนะครับขีปนาวุธนำวิถีโค้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงซึ่งดูเหมือนว่าการรายงานที่เกิดขึ้นนี่เลยครับรายงานเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมามอสโกจะเพิ่มการผลิตการป้องกันประเทศและการโจมตีทางอากาศให้เพิ่มมากขึ้นแม้ว่าอเมริกานี่แหละครับจะพยายามในการเจรจาในเรื่องของการยุติสงครามนอกจากการผลิตอาวุธแล้วนะครับรัสเซียยังมีแผนที่จะผลิตเครื่องบินรบให้ได้57ลำในปี 2568 นี่นะครับซึ่งมันก็จะรวมทั้งซู 57 ซู 34 ซู 35 ซู 30 ด้วยนอกจากนี้ยังมีเป้าหมายในการผลิตรถถัง T90M 250 คันนะครับรถหุ้มลำเลียงพลหุ้มเกาะ BTR 3 BTR 82A นี่เลยครับจำนวน 1,100 คันรวมถึงปืนใหญ่อีก 365 ระบบรัสเซียยังตั้งเป้าหมายที่จะผลิตอาวุธต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเพื่อมาใช้งานในการโจมตีนักยูเครนรวมถึงเป้าหมายที่เผื่อเข้าไปด้วยรัสเซียยังมีเป้าหมายยุโรปด้วยนะครับเพราะนั้นการที่ยังผลิตอาวุธนี่เลยครับส่วนใหญ่แล้วรัสเซียก็จะใช้งานในยูเครนรวมถึงเป้าหมายที่ส่วนใหญ่ก็ยังต้องการที่จะเป็นภัยคุกคามต่อยุโรปความพยายามเหล่านี้เนี่ยนะครับมุ่งเป้าไปที่สงครามที่กำลังดำเนินการอยู่ในยูเครนนะครับรวมถึงส่วนหนึ่งของการเตรียมการระยะยาวสำหรับความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นภายในปี 2030 ซึ่งยุโรปนี่แหละครับยังกลายเป็นเป้าหมายสำคัญท่านผู้ฟังครับในช่วงสงครามกับยูเครนที่ผ่านมานี่แหละครับสามารถผลิต
ดูเหมือน ยูเครนก็มีความสามารถในการผลิตนะครับขีปนาวุธเหมือนกันยูเครนตั้งเป้าในการผลิตอาวุธต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อจะลดการพึ่งพาจากชาติตะวันตกโดยมีเป้าหมายในการผลิตขีปนาวุธให้ได้ 3,000 ลูกโดรนพิสัยไกลอีก 3,000 ลำนะครับซึ่งเพื่อใช้ในงานในการต่อต้านการทำสงครามกับรัสเซียแต่ดูฟังครับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าทั้งรัสเซียกับยูเครนนี่แหละครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเน้นผลิตอาวุธเพื่อจะไปโจมตีซึ่งกันและกันแนวโน้มของสงครามสันติภาพนั้นดูเหมือนว่ามันยังไม่มีจุดปลายที่เราจะสามารถมองเห็นได้สถานการณ์ล่าสุดในเรื่องของการตอบโต้จากการโจมตีของรัสเซียเมื่อวานนี้เลยครับยูเครนก็มีปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนพิสัยไกลนะครับโดยเฉพาะขีปนาวุธฟลามิงโก้ขีปนาวุธเนปจูนนี่เลยครับซึ่งก็มีการใช้งานโจมตีอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันล่าสุดสำหรับเหตุการณ์ในวันนี้มีรายงานนะครับว่าโดรนของยูเครนกำลังโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในเขตเลนินกราดซึ่งก็จะอยู่ทางตอนเหนือตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียโดยเฉพาะนะครับนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่อาคารรัฐสภาของยูเครนถูกโจมตีเมื่อวานต่อจากนี้ไปนี่แหละครับเราอาจจะเห็นเป้าหมายในการโจมตีนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับอาคารเก่าแก่หลายๆหลังนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีนอกจากนี้นะครับในส่วนพื้นที่อื่นๆมันก็มีรายงานนะครับว่าโดรนยูเครนนี่แหละครับไปโจมตีภูมิภาคเวลโกกาดซาลาตอฟนะครับโดยเฉพาะที่ซาลาตอฟนี่แหละครับมันมีฐานทัพอากาศทางยุทธศาสตร์สำคัญเองเกล2ซึ่งโดรนยูเครนนี่แหละครับไปโจมตีทุกวันเหมือนกันแต่แสดงว่ามันมีระบบป้องกันภัยอากาศยังสามารถจัดการได้เพราะฉะนั้นความเสียหายจึงยังไม่เกิดเพราะว่าถ้าเผื่อไปสามารถไปโจมตีสนามบินเองเกล2ได้นี่แหละครับเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นะครับที่ประจำการอยู่ในสนามบินแห่งนี้อาจจะกลายเป็นเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตู160ตู95หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับที่สนามบินเองเกล2นี่แหละครับเครื่องบินทั้งทางยุทธศาสตร์ทั้ง2ลำทั้ง2รายการที่กล่าวมามันดูเหมือนขัดข้องนะครับการขัดข้องนั้นยังไม่มีอะไรยืนยันนะครับว่ามันเกิดความขัดข้องจากการโจมตีของโดรนยูเครนหรือว่ามันเป็นการขัดข้องทางเทคนิคในเรื่องของการซ่อมบำรุงขณะเดียวกันพื้นที่ทางตอนใต้นะครับโดยเฉพาะที่ภูมิภาค กรุงมอสโกก็ยังเป็นเป้าโจมตีนอกจากนี้นะครับภูมิภาคลอสตอฟคาสโตดาของรัสเซียและพื้นที่ไครเมียนี่นะครับมันก็ยังเป็นเป้าหมายในการโจมตีผลสำเร็จของการโจมตีเมื่อวานดูเหมือนว่าโรงกลั่นน้ำมันที่อิสกรีนะครับที่คาสโตดามันถูกทำลายถูกโจมตีอีกโรงกลั่นน้ำมันอีกแห่งหนึ่งหลังจากที่ เดือนสิงหาคมนี่เลยครับสร้างหายนะให้กับทางฝั่งรัสเซียโดยเฉพาะโรงกลั่นท่านผู้ฟังครับยูเครนกำลังตอบโต้การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียเมื่อวานเป้าหมายหลักมันก็คือการโจมตีในเรื่องของโรงกลั่นคลังน้ำมันนี่แหละครับหลังจากที่เดือนสิงหาคมนี่แหละครับสามารถถล่มโรงกลั่นน้ำมันได้ถึง10แห่งและต้องปิดตัวลงแล้วถึง4แห่งและโรงกลั่นที่5กำลังจะปิดตัวลงเหมือนกันรัสเซียนั้นอาจจะต้องเผชิญกับหายนะทางด้านน้ำมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับถ้าเผื่อยูเครนยังโจมตีได้อย่างง่ายดายโดยที่รัสเซียไม่สามารถป้องกันโรงกลั่นน้ำมันต่างๆเหล่านี้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ